ตุ๊กกี้ สุดารัตน์ที่ทุกคนรู้จักกับล่าสุดนี้โพสต์แบบนี้ขอเมินดราม่าค่ะ เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยถูกกระแสที่ติดแฮชแท็กแบนตุ๊กกี้ดังที่สุดในทวิตเตอร์อันดับหนึ่งกันไปเลย เพราะว่าพิธีกรสาวคนนี้เนี่ยถูกโยงเกี่ยวกับประเด็นที่ว่าไปต่อว่าณวัฒน์ค่ะ แล้วก็ยังมีอีกหลายประเด็นมากมายที่ชาวเน็ตแห่วิจารณ์ถึงเธอ ต่อมาตุ๊กกี้เองออกมาโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวด้วยภาพในสมัยอดีตเด็กในชุดนักเรียนค่ะโดยเธอนั้นระบุข้อความว่าเป็นคนขี้เลขี้ร้ายแต่น้อยแต่บ่เคยบ่พอใจมีเงินมากมายบ่เคยคิดจะเปลี่ยนแปลงพอใจในจุดนี้ที่ร้ายก็บ่เป็นหยังไผสิด่ากะด่าเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยบ่รู้ว่าจะสวยไปทำไมบ่รู้ว่าจะตอบโต้เถียงไปทำไมเขาก็ว่าถูกแล้วหนูก็บ่งามอีหลีแหละแต่บ่เป็นหยังดอกแค่มีชีวิตดีๆไปแต่ละวันมีข้าวกินมีงานทำมีเงินดูแลครอบครัวไม่สร้างปัญหาให้กับใครแค่นี้ก็ตายตาหลับแล้ว แล้วก็หนูไม่ได้เครียดเด้อหนูเข้าใจธรรมชาติถ้าการด่าหนูแล้วมันมีความสุขความสบายใจหนูก็ยอมให้ด่าไม่ฟ้องหนูไม่เครียดไม่คิดหลายหนูเข้าใจในโลกของโซเชียลสิ่งที่หนูอยู่ได้ก็คือมีงานทำมีเงินส่งค่ายาพ่อมีเงินดูแลแม่มีคนรักหนูถึงจะไม่มีค่าต่อใจก็นี่แหละค่ะวันพระวันใจสงบท่ามกลางแฟนคลับแห่ก็มาส่งกำลังใจให้เธอกันอย่างมากมายทางทีมงานก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับเธอด้วยค่ะ